ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแยกทุกอย่างนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ล่างไปเลยครับช่าง นี่ อันนั้นสายไฟเนาะ
สายไฟ
แยกมาเลย เอาออกมา นี่สายไฟนะครับก็ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ ฝาสูบ นะครับแล้วก็ ขออนุญาตก่อนนะครับ หม้อน้ำนะครับนี่ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักสอบถามได้เลย ฝาสูบนะครับ แห้งๆเลยนะครับแล้วก็ ชุดเสื้อสูบนะครับก็กำลังเพิ่งคว้านมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลาสหลังแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นชุดหน้านะครับ อันนี้เรือนริมเร่ง นะครับ อันนั้นน็อต อันนี้เครื่องนะครับแคร้งนะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็สามารถทักสอบถามได้เลยนะครับ ช่างงัดยางไหม ตัดเอาแต่ดุมออก
ยกเหรอ
อันนี้ก็เป็นกรองนะครับนี่ ท่อ นี่นะครับแยกให้ดูเห็นเลยนะครับ ถังน้ำมัน ครับสนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ <coughs> นะครับอย่าลืมนะครับสนใจทักสอบถามได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่นนี้มันเป็นไม่มีปั๊มไม่มีอันนั้นเดี๋ยวเนาะ ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทเนาะ
ไม่มี
ช่างเอาเครื่องนั้นออกมา เครื่องออกมา นี่ชุดไฟนะครับโอ้นี่ ฟิวคอยนะครับ สนใจนะครับก็ ทักสอบถามนะครับได้เลยนะครับ อ่ะ แกะอันนี้มาเลยครับ แกะมาเลย ทิ้งแกะปั๊มติ๊กมา ตามแกะนั้นมา นะครับ แกะปั๊มติ๊กให้หน่อย ฮึบ ชำแหละนะครับ แยกอะไรขายอันไหนขายได้ก็ขายนะครับ สนใจนะครับทักสอบถามได้เลยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ